This course specifically is to train E O D technicians. And the reason we do that is so that those E O D technicians can go out and support their humanitarian mine action units, destroying those landmines and U X O that they find.
So over the last couple of years, Thailand and T MAC have made an emphasis on trying to include females in their ranks more often. So as of note for this course, this is the first time that we've had a female student participate.
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันจ่าเอกหญิงอภิญญารวีอุปถัมภ์ค่ะ จากศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาตินะคะ เป็นผู้หญิงคนแรกค่ะ ที่ได้เข้าฝึกร่วมโครงการ เอช เอ็ม เอ อี โอ ดี Level หนึ่งสอง ค่ะ ปัจจุบันนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ชุดเครื่องจักรค่ะ เป็น เป็นเจ้าหน้าที่ชุดสนับสนุน ชุดเครื่องจักรกวาดล้างของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมในประเทศไทยค่ะ หน้าที่นะคะก็คือ ใช้เครื่องจักรเป็นหลักค่ะ ใช้เครื่องจักรในการสนับสนุนการกวาดล้างทุ่นระเบิดในประเทศไทยทุกพื้นที่ของทุกนปทค่ะ โตมาจากจากเด็กคนหนึ่งที่มาจากต่างจังหวัด แล้วก็อยากจะทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับการได้ดูแลประชาชนเป็นหลัก คือความฝันในเด็กๆ เพื่อร่วมงานหรือใดๆก็ตามแต่แต่หลักสูตรนี้มันทำให้เราสามารถแสดงศักยภาพได้ว่าทหารหญิงหรือแม้แต่ผู้หญิงสามารถที่จะทำงานเสี่ยง และในอนาคตผู้หญิงที่กำลังจะเติบโตขึ้นมา ในขณะที่เขามีความฝันซึ่งไม่สามารถอาจจะคิดว่าไม่สามารถสนับสนุนความฝันของตัวเองได้ เขากลับมาเห็นเราแล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่จะช่วยเหลือและจะทำให้ผู้หญิงมีโอกาสที่จะเติบโตในสังคมในหน้าที่การงานที่เขาต้องการได้โดยไม่ต้องเลือกว่า
To me, when I see that they are making an effort to bring more female students out here and more female T MAC members to participate in this course, I think it speaks leaps and bounds for the type of development that Thailand, T MAC, and R T A R F, the Royal Thai Armed Forces in general, are making. The Marine Corps has been doing that for a long time, and we've seen even in the last decade quite a big evolution in the Marine Corps as far as female involvement. So I'm happy to see that, and I hope we see more female involvement in the future.
ซึ่งในโอกาสต่อไปอ่ะเราหวังว่าระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยหากเราปฏิบัติงานร่วมกันและ support กันอยู่แบบนี้ มันจะทำให้สองหน่วยงานสามารถที่จะพัฒนาการทำงาน คุณภาพประสิทธิภาพการทำงานได้สูงยิ่งขึ้นไปอีก จริงๆอยากได้ความเคารพซึ่งกันและกันมากกว่าในการปฏิบัติงานร่วมกัน โดยไม่ต้องเลือกว่าคุณเป็นเพศไหน หรือคุณทำอาชีพอะไร